จากที่เราย่างมาสี่รอบนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นการผ่าพิสูจน์ความอร่อย
ผ่า
ของ อ่า
บิดสับ
ข้าวจี่สูตรฮอกไกโดมีดต้องผ่านการหั่นเนื้อมาแล้วประมาณสามสิบรอบ ดูจากมีดนะครับ ดูนี้ต้องดูฝั่งนี้ด้วย โอ้ฝั่งนี้น่าอร่อยกว่า
มันเหมือนสเต็กเลยอะเนาะ
เออ
ปั๊ม
มีไม่ไม่โค
ขออนุญาตนะครับ
โอ้ยัง
นิ้วหายเลยสูตรฮอกไกโด มันต้องมีนิ้วติดไปด้วย
เฮ้ยตาม
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหนี่แม่งไข่หนากี่ชั้นวะเนี่ย
ดูนะครับ
สิบแปด
โอ้โห มีไข่ซึมซับไว้ด้านใน
ยังไม่สุกที่ซึมเข้าไป
กินคนเดียว
กดเข้าไปนะ
ผมเห็นผมยังอยากกินแหละ
อุ้ย อันนี้เรามีกี่คนวะ
เอ้ย
เราอิ่มแล้วป้าม
เออ
ไม่ได้
ปามปาม
กลัวมึงแล้วกัน ไอ้สัตว์
มันเละแล้วอะ
แรกๆมันก็น่ากินนะมึงผ่าครั้งแรกเนี่ย
แมนหิวอ่ะใช่ไหมเอาให้แมนกันเลย
แมนนิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้า มีแค่แปด
ครบแล้วครบแล้ว
ต้องมีผู้โชคดี
เราเราเสียเราเสีย
มากูอยากกินละ
อุ้ย เมื่อกี้อันนี้ตกพื้นไหม
มึง
เอาเอาซ่อมใหม่ดิ
อันนั้นน่ะเออ
อ่า เดี๋ยวผู้ทำก็ต้องชิมก่อน
มึงมึงสองชิ้นมึงชิ้นใหญ่สุดมึงทำอ่ะ
อะ ชิ้นไหน
ชิ้นใหญ่สุด
ไหนเอาผู้ช่วย
เอาเลือกให้กูเลย เลือกกูเลย
วเอาชิ้นนี้
ยกมือตั้งแต่ยังไม่เข้าปากเลยนะนิ้วโป้งขึ้นก่อนเลย กินแล้วจะตายไหม
นี่นะครับ โอ้ มีควัน ถ่ายเห็นควันด้วย
ร้อนเข้าปากได้ถุยกูเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมเข้าหน้าตอนกินกัน
ร้อน
ร้อนไอ้สัตว์
ร้อน
มันอร่อย
กลมกล่อมมากครับ
เฮ้ยเนี่ย
ถุยทิ้งเลยมึงไปถุยทิ้ง
อะไรจะบอกใคร
มึงไม่ใส่น้ำปลาเลยเกลืออะไร
ร้อน
ให้หั่นให้หน่อย
มาคนต่อไป
เอาเอาเลย
ต่อไป
กูช่วย
เอาดิ
กูช่วยเอง
นะผม
พร้อมจัดเลย
สู้สู้
หนึ่งชิ้น
สู้สู้
เอาผู้ช่วยก็ตามหลังนี้
เปา
ตาม
ช่วยต้องตาม
กูไปขายเนื้อก่อน
รสชาติเป็นไงถามจริง
ไม่กินได้แต่มันไม่กินมันไม่กินเพราะว่าข้าวมันเยอะ
พี่หยกจะเอาเดี๋ยวกูถ่ายให้
อ่ะเฮ้ยไข่ไข่พี่พยานไข่ไข่กิน
กูตายดูแลกูด้วย
โอ้ยกูก็ตายจ้ะ
มึงก็ตายกันไม่มีใครดูแล
เอาต่อไป
กูหั่นเนื้อร้อนก่อน
เบา
ไอ้นี่กูหั่นมันไม่ชัดก่อน ทำไมเป็นแบบเนี้ย
อ่ะเอ้ยจริงต้องอัดรายการดิสัตว์ต้องอร่อยสิ
อะไรกันอยู่
อะไรสิ มึงต้องพูดว่าอะไรสิ
อ่ะ
ไอสัตว์
หนึ่งชิ้น เอิญ ถ้ากินนะขามึงจะเจ็บหายเจ็บอ่ะ
ทำไม เฮ้ยมัน
เร็ว
วิเศษขนาดนั้นเลยเหรออันฮอกไกโดมึง
โอ้โห มัน
มันจืดไปมั้ง
เอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นหยิบแล้วอย่าสั่น
ปลาบปลื้มจริงๆ คือคือที่อะไรบอกอร่อย อ่ะ แมน
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วมันไม่น่า
อร่อยไม่อร่อยต้องดูนะครับต้องเกณฑ์คนมากิน
มึงต้องบังคับ
ต้องจ้างคนมากินต้องต้องบังคับ
ไม่อร่อยว่ะ
แมนยังไม่กินปลายังไม่กินมันไม่เนียน
อร่อยนะ
กิน
ไปกิน
เปา อยู่ทางนี้ก่อนมา ยุ่ง
พอกินข้าวข้าว
เฮ้ยโทษก่อน
ไอ
กูสุดท้ายกู้ อ๋อกูสุดท้ายกู
แซ่บจะดึงหัวออก
มันมีรสชาติด้วยเหรอวะ
เอาบอกแมน
อร่อยครับ
ได้ได้ได้
อร่อยครับเยี่ยมมาก น้ำตาจะไหล
อืมนี่
ไหนเหลือกี่ชิ้นวะ
แต่ไม่ยุ่ง
เอาเหลือสามชิ้น
พี่บอส
พี่บอลครับ
อ๋อแดกฐานแทนได้ไหมเนี่ย
พี่บอสก่อน
ไปหนึ่งชิ้นครับ
อืมอร่อยจริงๆนะพี่บอล
กูอยู่ได้ละเอียดเท่า
ผมขอเลือกชิ้นที่สุดพิเศษ
นั่น
ครับต้องป้อนให้พี่บอสด้วย
โอเคอะ
อ๋อ
ร้อน
กูสองระหว่างควันไฟ
ยังไงครับ นี่
อร่อย
มามิมาก
เหลือสองชิ้น
เมื่อไหร่การรีวิวรู้สึกไม่ติดควันชิบหายเลย
ยกไงยกยัง
ยก
ยังไม่
เออมึงยังนี่หว่า
เออมาเราอัดให้
เดี๋ยวกูป้อนให้
ได้ไหม
ยกอะไรดู
อ่ะ อือหือนี่มัน
อ่ะ ไหนไหนหันหน้าหันหน้ามา
สุดๆยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้ว
นี
อืม
่ และแล้วชิ้นสุดท้ายของใคร
ของปาล์มปาล์มกินยังอ๋อ
เรากินแล้วเรากินแล้ว
ทง
โทน
โคนเออเจ้าของหอ
เออเจ้าของหอ
โทนมา
ท่านประธานครับเชิญท่านประธานปิด
โทนมาเร็วๆ
ครับชิ้นสุดท้ายแล้ว
ท้ายครับ
ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
ครับ
ไปครับท่านประธาน
มาแล้ว
จันเนเดน
แทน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 
แทนแทน ชิ้นสุดท้ายสำหรับท่านประธาน
กล้องหยิบเลยนะ
แดกเลย กินเลย
ไปที่ฮอตอยู่
เดี๋ยวนะใช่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 
ดูหน้าซูมเข้าไปที่หน้าอย่าลืมบอกว่าอร่อย
มันแข็งยัง
เฮ้ยเดี๋ยวโทษกินแล้วฝากบริษัทผมด้วยนะครับ
โอ้ดู
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องกินทั้งหมดดิ
มีอะไรเดี๋ยว มีอะไรจะฝากฝังไหม
เดี๋ยวกูดูแลที่โฮส
นี่
ฝากบริษัทผมด้วยนะครับ
ต่อให้นะ
เยี่ยมครับเยี่ยม
บอกแล้วมันจืดมันต้องใส่
ก็เลย
รสดี
ดี
หมดละ
ใส่
มันเป็นรส
หมดละ
ซอสอีก
อูมามิ
เอ้าบอมเลยไม่กินเลยเหรอ
ข้าวมันต้องโรยเกลือด้วย
เอ้ยมันหมดพอดี
เอาเหรอ
โอ้โหบอมพลาดเฮ้ยต้องทำอีกชิ้นหนึ่งบอมไม่ได้ยิน
อืม
เอาอีกก็
ใส่รสดีใส่ไอ้ซอสอีกหน่อยจืดไปหน่อย
ไอ้หนุ่มก็อืม
ใช่เห็นไหมมันอร่อย แต่มันจืดนะกูว่า
อืมโคตรจืด
มันไม่มีเกลือโรยไง
ฮะขนาดเค็ม
มึงเลิกอัดยัง
ไม่เค็มก็บอกมาไม่
ยัง
ทำไมมึงเลิกวะ
เชื่อ
อ่ะกูเลิกก็ได้
ก็บอกอยู่ว่ามันไม่